ใจหาย สมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จสวรรคตและเส้นทางเคลื่อนพระศพจะเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่คนไทยควรรู้ ภายหลังจากข่าวอันน่าเศร้าสลดใจที่สำนักพระราชวังได้ประกาศว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตอย่างสงบณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาทำให้พสกนิกรชาวไทยทั้งประเทศโศกเศร้าเสียใจอย่างหาที่สุดมิได้ และในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกาจะมีการเคลื่อนพระศพจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สู่พระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งสำหรับราชวงศ์จักรีแต่หลายคนอาจสงสัยว่าเส้นทางในการเคลื่อนพระศพนั้นจะเป็นอย่างไร กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แจ้งเส้นทางอย่างละเอียดซึ่งมีความยาวประมาณ สิบ กิโลเมตรเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและร่วมถวายความอาลัยตลอดเส้นทาง นี่คือเส้นทางเคลื่อนพระศพโดยละเอียด เริ่มต้นจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอังรีดูนังซึ่งเป็นถนนที่คุ้นเคยสำหรับผู้ที่เดินทางมายังโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นประจำ จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่มุ่งหน้าไปยังแยกสามย่านซึ่งเป็นแยกสำคัญที่มีการจราจรหนาแน่น แต่คาดว่าจะมีการอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษในวันดังกล่าว เมื่อถึงแยกสามย่านขบวนพระศพจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพญาไทซึ่งเป็นถนนที่ทอดยาวผ่านย่านการศึกษาที่สำคัญของกรุงเทพ จากนั้นเมื่อถึงแยกพญาไทซึ่งเป็นอีกหนึ่งแยกสำคัญที่มีการจราจรคับคั่งขบวนพระศพจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา จากถนนศรีอยุธยาขบวนพระศพจะเดินทางผ่านบริเวณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ เก้าร้อยหนึ่ง แลนซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางทหารและวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวริวรหรือที่เรียกกันติดปากว่าวัดหินอ่อนซึ่งเป็นวัดที่มีความงดงามทางสถาปัตยกรรมเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายขบวนพระศพจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนินซึ่งเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ที่มุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังอันเป็นจุดหมายปลายทาง แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนถกเถียงกันบางคนอาจมองว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพราะเป็นเส้นทางที่ราบรื่นและสามารถจัดการจราจรได้ง่ายที่สุดแต่บางคนอาจเสนอว่าควรใช้เส้นทางอื่นที่สามารถให้ประชาชนได้มีโอกาสถวายความอาลัยได้มากขึ้นคุณคิดเห็นอย่างไร การเคลื่อนพระศพครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความเคารพและความอาลัยที่พสกนิกรชาวไทยมีต่อสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทรงเป็นที่รักและเคารพยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอดมา การทราบถึงเส้นทางเคลื่อนพระศพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อให้เราได้ร่วมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการกำหนดเส้นทางเคลื่อนพระศพควรคำนึงถึงปัจจัยใดบ้างความสะดวกในการจัดการจราจรหรือโอกาสในการให้ประชาชนได้ร่วมถวายความอาลัยหรือมีปัจจัยอื่นๆที่สำคัญกว่านี้ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับ